เฮ้ย เริ่มมาเหมือนกิ้งก่าหรือว่าจิ้งจก เก็บพลังปั๊บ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 มา โอ้โห กลายเป็นเจ้ากิ้งก่าเดินได้ ฉีกร่างครับผมเฮ้ยร่างสูงสุดนี่เจ้าเวนอม โอ้โหตัวโคตรใหญ่กระโดดท่าสวย <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตีไปนะครับกับเกม Symbiote Rush วิ่งเปลี่ยนร่างฮีโร่พลังซิมบิโอตนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้ามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งในเกมนี้เราจะต้องทำการวิ่งเก็บซิมบิโอตหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นเจ้าเวนอมนั่นเองนะครับ นอกจากเจ้าเวนอมก็ยังสามารถมอบพลังให้กลายเป็นฮีโร่ตัวอื่นๆได้อีกมากมายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจากเจ้ามนุษย์คนนี้เราจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นฮีโร่แบบไหนกันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการวิ่งเปลี่ยนร่างฮีโร่ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนมาโอ้โหเก็บซิมบิโอตปั๊บปั๊บปั๊บนี่มีการเปลี่ยนร่างเฮ้ยเริ่มจะเป็นเจ้าแมงมุมสไปเดอร์แมนไม่ใช่สินี่เจ้าเวนอมโอ้โหตัวโคตรใหญ่มาพลังหมัดเวนอมพลังลูกเตะเฮ้ยโอ้โหพลังกระโดดท่าสวย <laughs> เฮ้ยทะลุโอ้โหอย่างโหดครับผมเฮ้ยสุดยอดดูสินี่ก็คือเจ้าเวนอมฉบับที่โหดร้ายที่สุดเก็บ50เพชรไปก่อนเฮ้ยกำลังจะปลดล็อกตัวละครตัวใหม่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหคู่ต่อสู้ของเราเหมือนจะเป็นซูเปอร์แมนอัพแบบว่า speed ครับผมขอดู skin หน่อยสินี่โอ้โห รู้สึกว่าจะมี หลายตัวกันเลยนะนี่ระดับ rare แล้วก็ระดับ epic เดี๋ยวค่อยมาว่ากันไปเพื่อนเพิ่ม speed มาแล้วเก็บ symbiote ปั๊บปั๊บมาเปลี่ยนร่างครับผมอุ้ยชนกำแพงเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีคนมาขวางโดนทุ่มนี่เป็นร่างแบบว่าตัวกลางๆเฮ้ยตำรวจมาเกะกะขวางทางเอาละพลังกระโดดต่อยโอ้โหทะลุกำแพง หน้าคว่ำสไลด์ไปเลยนะสุดยอดเฮ้ยโอ้โหปลดล็อกมาได้ประมาณนี้ไปเลยเพื่อนรับรองเลยว่าความแข็งแกร่ง เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเฮ้ยกระโดดดึงมาปั๊บปั๊บปั๊บเก็บกุญแจตำรวจโดนทุ่มเฮ้ยทะลุออฟฟิศไปแล้ว <laughs> มา แล้วก็ทุ่มต่ออุ้ยฉีกร่างดาร์กแมนอย่างนั้นเหรอพลังลูกเตะอุ้ยเตะหน้าครับผมมาอีกสักตุ๊บหนึ่งอย่าโอ้โหตัวดิ้นเฮ้ยฮีโร่พวกนี้โดนทุบกระเด็นสุดยอดโอ้โห นี่ก็คือการเปิดกล่องนี่ไขกุญแจได้มาเป็นเฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหม่ปลดล็อกเรียบร้อยนี่คราวนี้เราขอทำการไปดูที่ตัวละครกันก่อนโอ้โหนี่เลือกมาแล้วเพื่อนลองไปเลยเพื่อนดูสิมาเก็บซิมบิโอสีเขียวกลายพันธุ์แน่นอนเพื่อนนี่โอ้โหกลายเป็นเหมือนเดอะฮัก ตัวสีน้ำเงิน แล้วก็ทลายกำแพง กระโดดเข้าออฟฟิศทำลายทุกสิ่ง โอ้โห เก้าอี้กระเด็นขอต่อยหน่อยทุ่ม มา โอ้โห เส้นทางการเดินทางค่อนข้างจะยาวไกล เฮ้ย เจอกับซูเปอร์แมน เตะเข้าไป โอ้โห เตะต่ำ เฮ้ย พลังเตะต่ำ โอ้ยนี่ พลังหมัดขวาหมัดซ้าย เฮ้ย โอ้โห หมัดที่โคตรรุนแรง สุดยอด โอ้โห ใกล้จะปลดล็อกแล้วนะ คราวนี้เหมือนจะเจอกับเจ้าสไปเดอร์แมน อัปเกรดพลัง speed นี่ อัพ balance balance กันไป พร้อมแล้วก็ลุย ด่านที่ 5 ปั๊บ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 ระวังอย่าตกลาวานะเพื่อน นี่เก็บเพชรไปก่อน เฮ้ย ทลายกำแพงกระโดด โอ้โห กระจุย อ้าว ไฟไหม้ปะโถเอ้ย ดูสิ โอ้โห โดนหลอมละลาย มาสไปเดอร์แมนอย่างนั้นเหรอ เจอลูกเตะฉันหน่อย เฮ้ย เตะเข้าไป มา พลังกระโดดทุบ เฮ้ย โอ้โห ความ แม่ต้องอัปเกรดพลังให้รุนแรงกว่านี้นะ เอาละปลดล็อกตัวใหม่ โอ้โห อาร์เมอร์แมน มนุษย์ชุดเกราะต่อสู้กับเจ้าแบทแมนอย่างนั้นเหรอคราวนี้โอ้โหเตรียมตัวจะใส่ชุดเกราะ อัปเกรดพลัง speed ไปเพื่อน มาคราวนี้ symbiote สีเหลือง เฮ้ยกลายร่างครับผม โอ้โหชุดเกราะขั้นต้น นี่บินได้ อุ้ยตัวโคตรหนา นี่ทุ่มไป เอาละทลายกำแพง เฮ้ยเจอกันหน่อย โอ้โหพลังเกราะหนา นี่โดนไปเตะเข้าไปเข้าหน้า เฮ้ยโดนหมัดนี้ โอ้โห กระเด็นน้อยเหลือเกิน นี่ตัวใหม่กำลังจะปลดล็อกอีกแล้วสำหรับคราวนี้เดี๋ยวเราก็ดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกฮีโร่สุดพิเศษตัวนี้แล้วกันนะ มาแล้วจ้า โอ้โห เหมือนจะเป็นเจ้าซูเปอร์แมน อัปเกรด speed ไปเพื่อน นี่โอ้ยมีกำแพงให้ทำการ เฮ้ยไต่ผนัง <laughs> โอ้โหสุดยอด นี่ตัวอย่างใหญ่ เฮ้ยตัวหนาไปแล้วเพื่อน <laughs> โอ้โหโอ้โหนี่ทำไมขาดูสั้นๆ เฮ้ยพลังหมัดซูเปอร์แมนถล่มกำแพงครับผมแม่รูปร่างนี่แปลกๆเหมือนกันนะดูหน้าตาสิสำหรับในคราวนี้เดี๋ยวเราก็โอ้โห ลองใช้เป็นเจ้าแฟตแมนมาเจ้าฮีโร่พลังอ้วนแฟตแมนนะผม symbiote สีน้ำเงินอู้มาแล้วจ้าพลังความอ้วนนี่ผมกระโดดได้โอ้โหขาโคตรเล็กเฮ้ยมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่สุดๆนี่ฉีกร่างครับผมมาพลังฮีโร่อ้วนนี่สู้กับเจ้าดาร์กแมนไปกระโดดต่อยโอ้โหทลายกำแพงได้สุดยอดเหลือเกินนี่เป็นไง เป็นฮีโร่ที่ขาโคตรเล็ก <laughs> แม่แต่ตัวโคตรใหญ่จากนั้นก็ปลดล็อกฟรีเลยละกันโอ้โหคราวนี้ลองเปิดดูสิเฮ้ยไขกุญแจครับผมโอ้โหยังไม่ได้เฮ้ยชึบด้านขวาดูสิออกมายังไม่ได้อีก สุดท้ายแล้วเพื่อนปลดล็อกโอ้โห เจ้าฮีโร่เสือโอ้โหเริ่มจากเจ้ามนุษย์ครึ่งสัตว์อัปเกรดพลังโอเค ไปเพื่อนมาโอ้โหซิมบิโอสีเหลืองเฮ้ยกระโดดไต่ผนังโอ้โหสุดยอดนี่พลังความแข็งแกร่งมากมายที่สุดอย่าฉีกร่างมนุษย์โอ้โหเฮ้ยเตะเข้าไปโป๊ะมาความพริ้วของเสือนี้โอ้ย เฮ้ยกระเด้งสุดยอดเอาละตอนนี้ก็ขอทำการเปลี่ยนร่างให้เป็นร่างสุดยอดก่อนละกันปั๊บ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 เริ่มมาปุ๊บเป็นหัวเสือเฮ้ยทำลายกำแพงไปก่อนเฮ้ยโอ้โหเส้นทางค่อนข้างจะโล่งป๊าไปโอ้โหตอนนี้เป็นด่านโบนัสหรือเปล่าเอ่ย เหมือนจะมีให้เก็บเพชรอย่างเดียวเฮ้ยเป็นร่างแบบธรรมดา พลังเตะถึงกับมึนเพื่อนโอ้โห เฮ้ยคูณ5คูณ6สุดยอดเอาละ 80% โอ้โห รู้สึกว่ามีแบบ ให้ลอง Power Girl ไปเลยเพื่อนซิมบิโอสีน้ำเงินปั๊บปั๊บปั๊บเปลี่ยนร่างครับผมโอ้โหสาวน้อยจอมพลังเฮ้ยระวังตกเหว จากนั้นก็อุ้ยเป็นร่างนี้นี่เตะไปก่อนโอ้โหอุ้ยหน้าสะบัด <laughs> แม่โดนต่อย พลังหมัดของหญิงสาวเป็นไงล่ะเพื่อนรุนแรงจริงๆจากนั้นก็ขอรับมาเลยนะเฮ้ยตัวใหม่โอ้โห ชาร์กแมนจัดไปสิคราวนี้มนุษย์ฉลามเริ่มต้นด้วยโอ้โหเป็นแบบนี้เดินทางเลยเพื่อนมนุษย์ฉลามนี่เก็บไปก่อนสีน้ำเงินเฮ้ยวิ่งซ้ายสิมันทำไมมันเคลื่อนที่ช้าแบบนี้เอาละเก็บพลังดีๆหน่อยปั๊บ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 โอ้โห เป็นร่างไม่สุดเฮ้ยเร็วๆมา นั่นแหละโอ้โหมนุษย์ฉลามร่างสุดยอดนี่เตะ ต่อย <laughs> กระโดดหางสะบัด อย่างแรงครับผมแม่ดูสิหางดุกดิกน่ารักกันเลยทีเดียวโอ้โหเปิดกล่องแม่รู้สึกว่าไม่มีฮีโร่ตัวใหม่ช่างมันก่อนสำหรับคราวนี้ก็โอ้โหปลดล็อกระดับ common จนครบหมดแล้วส่วนระดับ rare ก็ขอดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะเอาละตอนนี้ก็ปลดล็อกตัวใหม่ก็คืออะไรเอ่ยลองเล่นดูสิไปเพื่อนเก็บมาก่อนปั๊บปั๊บโอ้โหเหมือนเป็นแบทแมนปึ๊บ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 ร่างสูงสุดหรือยังโอ้โห หน้าตาเป็นชุดเกราะประมาณนี้เลยนะเตะเข้าไปก่อนเฮ้ยพลังถีบเฮ้ยโอ้โหตายยากตายเย็นเฮ้ยกระโดดต่อย หน้าคว่ำแม่สะใจที่สุดเลยนะเกมนี้คราวนี้ก็ปลดล็อกระดับ rare จนครบเรียบร้อยนี่ ระดับ epic ตัวสุดท้ายเหมือนเป็นจระเข้เลยนะเอาละตอนนี้ก็เจ้ามนุษย์จระเข้ดูสิโอ้โหเฮ้ยเริ่มมาเหมือนกิ้งก่าหรือว่าจิ้งจกไปเพื่อนเก็บพลังปั๊บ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 มาโอ้โห กลายเป็นเจ้ากิ้งก่าเดินได้ ฉีกร่างครับผมเฮ้ยร่างสูงสุดโอ้โหเป็นเหมือนกับกิ้งก่าปีศาจฮีโร่จริงหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้วจระเข้ Crazy Gator นี่พลังลูกเตะ กระโดดต่อยโอ้โหพลังเฮ้ยถึงกับสไลด์สลบไปเลยนะเอาละตอนนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยเจ้าเวนอมร่างแรกมาก่อนไปเพื่อนปั๊บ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 นี่โอ้โหต้องเปลี่ยนร่างขั้นสูงสุดมาอุ้ยระวังเก็บยาสีแดงเฮ้ยร่างนี่โอ้โหกลับไปเป็นร่างเริ่มต้นเอาละโอ้โหตัวหนามาเพื่อน พลังเตะต่อยลูกตานี่น่ากลัวสุดๆโอ้โห ตัวนี้พลังรุนแรงที่สุดแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมแนววิ่งวิ่งอีกเกมหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีฮีโร่ให้เราเลือกเล่นมากมายกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองเลยว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ